ครับราศีเมษ
อ่านี่ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่
ดวงเมืองดวงโลกด้วย
ได้เอเอเป็นเป็นราศีที่ว่าคนดูเยอะ
ครับ
อ่าแต่สถิติของไอของไอส่องทะลุฟ้าสถิติเนี่ยไอราศีกุมเนี่ยน่าจะดูเยอะที่สุด
อ่ะกลุ่มนี้อันดับหนึ่งแล้วก็มาเมษ
อ่าอ่า เมษเนี่ยสิงห์เมษอะไรทำนองนี้
ครับ ครับ
ตุลก็พอสมควร ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ คือราศีเมษเนี่ยเขาไปเขาดวงโลกเนี่ยเขามาวางเป็นที่ราศีเมษแล้วก็ดวงดวงเมืองประเทศไทยเขาก็ไปวางที่ราศีเมษ
เพราะอะไรครับอาจารย์
เขาเพราะมันเริ่มต้นไง
อ๋อมันเป็นจุดเริ่มต้นนะอ๋อ
อ่า นะมันเป็นต้นธาตุ
การ ต้นธาตุการตั้งหลักต่างๆเขาก็ตั้งกันที่นี่
อ่า ครับ
ครับ
ไอประเทศไทยเนี่ยเขาวางเอาตรงนี้เขาเอาดาวพระศุกร์ไว้ข้างหลังนี้หลังบ้านนี่ดาวพระศุกร์เนี่ย
ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาวิจัยกันจะไอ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 เห็นไหมว่าสำคัญมากในช่วง
ครับ
ไอประเทศไทยแล้วคุณเกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่เข้าจุดโฟกัสดวงชะตา
ครับ อ๋อ
นี่ครับคุณโฟกัสดวงชะตาคืออะไรครับจะมีพระราหูตัวนี้เข้าไปทับลัคนา
ครับ ครับวันที่สิบสองเมษายน
นี่ยี่สิบสองนี่มันตรงนี้
ครับ
ก็ ราหูทับลัคนามันยังไม่ถึงเนี่ยเราจะเอาเลยเหรอเออยังไม่เอาไม่บอกใช่ไหม
ยัง ยัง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 
โอ้ของดีเก็บไว้ขายทีหลัง
ไม่ใช่เก็บไว้ขายเก็บมาสองอาทิตย์แล้วไม่มีเวลาทำ
<laughs> เออนะยังไม่เอาใช่ไหมยังไม่เอานะ
เอาเอาเอาคนราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์ก่อน
เอาละ
อ่า
นี่
แหมพูดอย่างนี้คนก็อยากเดี๋ยวก็หาว่าผมเป็นคนขวางซะอีก
อ่า อ่า
เออเดี๋ยวก็เอาซะเลย
เนี่ยราศีเมษนี่เห็นไหมรักไอ้ดาวเรือนเกิดคุณดาวอังคารคุณเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ เสิร์ชด้วย
ที่ผ่านมานี่เห็นไหมคุณไปอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่คุณไปอยู่ในภพมรณะนี่
ฮะ ครับ
มาเลงกับใครมาเลงกับพระราหูเนี่ย
อืม
ชีวิตเป็นไงชีวิตอยู่ในภพมรณะอยู่ในภพแมงปอง
โอ้โห
นะครับ ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ฮะ คนคนหาไม่เจอ
อ่า
อ่า
แล้วก็ มีการเดินทางบ่อย
ครับ
แต่ยังไงก็ตามเจ้าตาเนี่ยก็ยังมีแรงหนุนจากอะไรพระราหูอยู่มาเนี่ยเป็นยังเป็นคู่ธาตุยังมีกำลังป่ะ
นะคู่ คู่ธาตุกันมีกำลังมาก
ตัวเองก็ยังมีกำลังมากอยู่อะไรอยู่
ครับ
เอเวลาวันที่ อ่า อ่าเวลาเวลาวันที่ เวลาที่สิบหกมกราคมนี่
ฮะ
ถูกไหม
ถูกครับสิบหกมกราดาวอังคารย้ายเข้า
ยกเข้าธนู
ยกเข้าธนู
การที่เจ้าชะตาเนี่ยอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ต่างกันยังไงคุณดูดิ
ฮะ
อยู่ตรงนี้เป็นไงไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชราชโชคโฉลกเฉลาผลบุเก่าส่งให้เห็นเด่นสง่า
อืม
อำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง
งานเข้าเลย
อ่ะ
อ่า
ไปอยู่ในภพสุภะ
ครับ
ตัวเอง
ผู้หลักผู้ใหญ่ชวนทำงานกันแลกล้าน
อ่า
อ่า
ไอ้นี่คุณพูดอย่างกับคุณเป็นราศีเมษเลยนะคุณพูด
ผมรู้จักเพื่อนผมราศีเมษ
อ๋อรู้จักเพื่อนเลย อยู่กับใคร
อยู่กับอยู่กับเพื่อนรัก
อยู่กับ
และการเงิน
อยู่กับสุขปากหวานอังคารรับเอา
การรับเอาคู่มิตรใหญ่อยู่กับคู่มิตรใหญ่
นี่นี่ต้อง ต้องพูดอย่างนี้ต้องอยู่กับใครอยู่กับใครต้องแต่ว่าอยู่อย่างนี้
ฮะ
ความรักสดชื่นบรรหารแจ่มใส
ครับ
เป็นมหาจักร ความรักเป็นไงมีโอกาสที่จะไปพอดรักกันอะไรกันที่ริมอะไรไปริมแม่น้ำอะไรอย่างนี้ทำนองนี้หรือว่าริมเขาเรื่องสักอย่างอยู่ในต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ไกลอะไรก็ได้
อ่า ครับตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมเป็นต้นมา
อ่าเป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ไปอยู่ในราศีสัญลักษณ์คืออะไรคือธนู
เตรียมพร้อมตลอด
ข้างล่างมีสี่ขาข้างบนเป็นรูปคนกำลังอะไรอยู่
โกงธนูไว้
หมายถึงการเตรียมพร้อมตลอดเวลา
ครับ
นี่ครับไปอยู่ในภพสุภะ
ฮะ
หรือตัวเองเนี่ยมีหน้าที่อย่างหนึ่ง
คือ
ที่ต้องที่ต้องรู้คืออะไรภพสุภะสุภะแปลว่าความเจริญความงดงามเจ้าชะตาน่ะ
ครับ
จะต้องทำอะไรสักอย่างที่ว่า
สร้างความเจริญให้กับผู้อื่นหรือตัวเอง
ถูกต้องให้กับผู้อื่น
อืม
นี่นะครับไอ้ตัวนี้
เขาต้องเป็นไอ้ผู้อื่นเลยเนาะเพราะสุภะเนาะ
ผู้อื่นดินะครับอาจจะต้องผู้อื่น
ต้องทำให้ผู้อื่น
หรือใคร หรือความรักก็ได้
หรือกับคนรัก
อ่าหรือความรักหรือความรัก
อ่า เพราะว่ามันอยู่
อ่าเดี๋ยววันศุกร์นี้กับการเงินด้วย
ใน ใช่
เวลาคุณทำอย่างเงี้ยคุณจะสดชื่นบรรหารแจ่มใสเรื่องอะไรด้วยเนี่ย
เรื่องความรัก
เรื่องการเงินด้วย
เรื่องการเงินโอ้นี่การเงินก็มามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
อ่านี่เห็นไหมครับอันนี้
นะฮะ
นี่เพราะฉะนั้นนี่ นะฮะไอ้อันนี้เพราะฉะนั้นนี่เจ้าชะตานี่ก็ ก็ก็ไปไงก็ก็ก็จะมีความสุขมากอะไรมากที่ว่าไอ้ตั้งแต่ยี่สิบห้านี่เป็นต้นมา
อ่าอุจจะ ตั้งแต่วันที่สิบห้า
สิบห้ามกราคม
อ่ะสิบหกสิบหกมกราเป็นต้นมานะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบหก
อ่าสิบหกมกราคมต้นมา ดาวอังคารตัวนี้เดินไว
ครับ
เสิร์ชเดินไว
ครับ
การเดินไวของดาวอังคารตัวนี้ นะฮะ เวลาวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
นะฮะยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยดาวอังคารยกเข้าราศี มังกร
นี่ยกเลื่อนสองตัวเลยนะฮะครับ
นะครับ นะครับ เนี่ย ดาวอังคารเนี่ยเดินไว
นะแหมอยากให้เห็นจังเลยนะว่าเนี่ยเตรียมการบ้านมาอย่างดีเลยนะครับ
อ่า
นะฮะ
เดินไวนี่
เดินไปถึงเดือนกรกฎาคมอ่ะ
เดิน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 ไวแต่หาเดินไว
นะ
เดินไวเสิร์ชเขาเสิร์ชเดินไวเนี่ย
ครับ
นะฮะ ตั้งแต่ไอ้เนี่ยเดินไวทีนี้เวลาเข้ามาตรงนี้
ครับ
วันที่ยี่สิบหกถูกต้องไหม
ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
โดนพิษ ไอ้ไม่โดนโดนโดนเสา
คุณ คุณเข้าคุณคุณเข้าในคุณเข้าลูกแรกเนี่ย
ครับ
นะฮะคุณเข้าลูกแรกเนี่ยคุณเข้าลูกระวางเสาตัวนี้
ครับ
สามก็เจ็ดคู่แตกหักฉีกขาด
นี่
สภาวะที่ให้คุณเนี่ยลดน้อยลงแต่สภาวะที่ให้โทษเพิ่มรุนแรงขึ้น
เพิ่มขึ้น ครับ
เป็นช่วงที่เจ้าตาไม่ควรเสี่ยง โอ้ฟังดีไหม
อืม ฟังแล้ว
ฟังเป็นไง
ฟังแล้วไม่ควรเสี่ยงอะ
อ่าไม่
<laughs> มันดูรุนแรงมันดูรุนแรง
ฟังฟังฟังแล้วฟังฟังแล้วแล้วดูฟังแล้ว
ภาษาถูกต้อง
เอาภาษาอ่าคุณถูกต้องใช้ภาษาถูกต้อง
อ่าภาษาถูกต้อง
คือมีสภาวะที่จะเกิดการแตกหักฉีกขาดได้โดยเฉพาะอะไร
ครับ
โดยเฉพาะขาข้างซ้าย
อ๋อ
โดยเฉพาะขาข้างซ้ายคุณไปทำงานเนี่ย
อาจจะหกล้มขาเจ็บขากระดูกหักได้
อ่าขาข้างซ้ายเนี่ย มันก็บอกเลยว่าอะไร อาจจะเสียหายหรือชำรุด
ครับ
กระดูกเส้นเอ็น
ครับ
นี่กระดูกเส้นเอ็นนะครับ
ครับ
เออไออังคารนี่คือเส้นเอ็นเสานี่คือกระดูก
เสานี่คือกระดูก
เออเสากระดูกก็มีโอกาสกระดูกแหกแตกฉีกขาดได้มีโอกาสที่โดนมีดหมอได้
นะ ครับ
ทำไมถึงต้องเน้นอะไร
ครับ
ทำไมถึงต้องเน้น
เพราะ
เพราะว่าอังคารเป็นตัวเองอะสิ
อ๋อมันเป็นเรื่องของตัวเราเลย
มันเป็นเรื่องของกรรม
ครับ
ทำไมถึงทำไมถึงต้องเป็นเรื่องของกรรม
เพราะ
เพราะไปอยู่ในเรือนที่สิบเรือนที่สิบคือเรือนอะไร
กรรมะ
เรือนกรรมะคือกรรมแต่เกิด
อ๋อ
นี่นะฮะมันอย่างนี้ แล้วเจ้าตานี่นอกจากเออ
นี่บอกบทจริงๆนะเนี่ยวันนี้วันบอกบทเลยนะ
เหรอ
เออเฮ้ยวันนี้วันนี้รู้สึกคุณเป็นครูจริงๆนะ
เอาจริงเหรอ
อ๋อนะ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวให้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ เดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวเอานี่ดีกว่า
เออ
รอบรอบรอบปีหกห้าดีกว่า
อ่ารอบปีหกห้านี่จะใส่เต็มเลยนะอ่า
อ่า ยังไงก็ตามนี่เจ้าชะตาเนี่ยเป็นรอบเดือนที่เจ้าชะตาถึงแม้มีมาตรฐานเป็นอุดมีความสูงส่งอะไรสักอย่างก็แล้วเป็นคนมีของว่างั้นเถอะ
ครับ
ไอ้อุดเนี่ยคนมีของ
เพราะมีของหรือเปล่ามันเลยทำให้กลางสุดๆอ่ะอ๋อครับ
เอามันมันมัน เอามันทำนองนั้น แล้วก็มีอังคารอยู่ในเรือนที่สิบด้วย
ครับ
เกิดปากเสียงวิวาทวิวาท
อืม
ทัศนคติ
ไม่ตรงกัน
ไม่ค่อยตรงกับเขาหรือเขาไม่ตรงกับเราก็แล้วแต่ นะครับแต่มีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นได้อะไรขึ้นได้
มาตลอดทั้งเดือนตลอดตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
แต่ผมจะบอกเจ้าชะตาให้นะผมเกิดลัคนาราศีเมษตัวนี้
ครับ ครับ
ถ้าคุณเนี่ยโง่
ถ้าโง่นะ
นะถ้าโง่สโอไอ้งองูไม่เอกโง่เนี่ย
ครับ
คุณก็จะเขาเรียกว่าใช้การไม่เป็นเขาเรียกว่าใช้การไม่เป็น มันจะมีอยู่ตอนหนึ่ง ตอนที่ดาวพุธตัวเนี้ย นะ
ย้ายออก
ไอ้ดาวพุธตัวเนี้ย
เพน
เพนขึ้นมา
สิบห้าถึงยี่สิบห้า
นะ
ครับ
ไอ้มนและเพนตั้งแต่ห้าถึงวันที่แปดก่อน
ครับ
แล้วเก้าสิบสี่เนี่ยมนและเพน
ครับ
สิบห้ากุมภาถึงยี่สิบห้าสิบวันเนี่ยเพนล้วนๆเลย
ฮะ
เจ้าชะตาเนี่ยจะถ้าเกิดการโต้แย้งเจ้าตาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้อะไรได้จากดาวตัวนี้ที่เพน
อื
ไม่ให้คุณ
ม ต้องนิ่งเสีย
เมื่อกับอะบางทีต้องเมื่อกับเมื่อกับว่าไปขัดแย้งซะแล้ว
นี่ ถ้าขัดแย้งซะแล้วจะเสียหายเยอะแยะเลยอ่า
ไม่ได้ตัว อ่านี่คุณคุณไม่ได้สิ่งที่ที่ที่ว่ากำลังจะเป็น
ถ้าไม่ได้ดูรายการเราเนี่ยสำหรับคนราศีเมษถือว่าพลาดมาก
อ่า อ่า
อืม
นี่นะครับเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยนะฮะ เนี่ยบอกให้ฟังว่าเห็นไหมเป็นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่เจ้าจะตาแล้วแล้วเจ้าตานี่ไปไง ไปอยู่ในเรือนอะไรด้วยไปอยู่ในเรือนจันดับด้วย
อ๋อ
นี่เรือนเขาจันดับด้วย
หมายถึงว่าไปอยู่วันที่ยี่สิบหกนะฮะ
อ่า อ่า
ตลอดทั้งเดือนตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบห้าเนี่ยไม่ดับ แต่พอแต่พอวันที่ยี่สิบหกปุ๊บเข้าจันดับเลยนะฮะ
อ่า
ครับ
อยู่ในเรือนของจันดับใช้ว่าเรือนของจันดับ
ไปอยู่ไปอยู่ในเรือนจันดับ
หมายว่าหมายถึงว่าชีวิตเจ้าตาเนี่ย
อ่า
การดำเนินในเรื่องเกี่ยวอะไรที่ตัวเองไปอยู่ในเรือนการงานการงานใช่ไหม
การงานดับ
การงานไปเรือนในเรือนของจันดับ
ครับ
สะดวกสบายไหม
ไม่เลยมองไม่เคยเห็นอ่ะอ๋อ
อ่าแบบนี้เออนี่นี่เดี๋ยวมันจะให้เห็น
จันดับนี่มันมองอะไรก็ไม่เห็นไฟฉายมันไม่มีฐาน
อ่า อ่า
อ่า
แล้วก็เกิดการขัดแย้งทัศนคติด้วย
ใช่
ไอ้ไฟทำไมมันหายไปไหนวะ
เออจู่ๆเมื่อก่อนมันสะดวกสบายกว่านี้ทำไมมันไม่เกิดอ่าแล้วมันใหญ่ด้วยไงมันก็สั่งแหลกเลยเนาะ
เออ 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 ครับ ครับครับฉะนั้นนี่เจ้าตาแต่เจ้าตานะมีความแข็งแรง
อ่าเป็นอย่างนั้นด้วย ครับ
อ่ามีมาตรฐานเป็นอุ่นนี่ก็ เป็นคนมีของ
ฮะ
เป็นคนมีฝีมืออะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็อันนี้คือตัวเอง
ครับ ตัวเอง
อ่าตัวเองเป็นลักษณะอย่างนี้ไปในเรื่องของกุมภาพันธ์
ครับผม
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับความรัก
นี่การเงินกับความรักอ่านี่
อันเดียวกัน ดาวพระศุกร์ตัวนี้
เป็นมหาจักร
เวลาไปไหนก็ใส่ไปสองกระเป๋า
เนาะ
นะใส่อะไรไปด้วยใส่ความรักกับการเงินเข้าไป
นี่มีเงินกับ
กระเป๋าซ้ายพกกับกระเป๋าซ้ายพกการเงินกระเป๋าขวาพกความลับ
นี่ความรักมันคงต้องดีแน่เลยนะอย่างนี้
อ่าไปไหนก็ไปอย่างนี้
ฮะ
เวลามันหกกับสามเจอกันเมื่อไหร่ก็จะไอ้พระศุกร์
ปากหวานอ่า
ไอ้ศุกร์ปากหวานอังคารรับอ่ะก็จะเทกระเป๋าไปทั้งสองกระเป๋าไปให้
อ่า
เรื่องเงินกับความรัก ไปอยู่ในภพสุภะด้วย
ครับ
เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ย
เขาเรียกสายเปย์ใช่ไหม
สมควรที่จะไปเอ่อไปที่เกาหลี
อ่า
ไปดินเนอร์ที่เกาหลีไปไปพบรักกันอะไรกันที่ที่ต่างประเทศหรืออะไรทำนองนี้
ครับเขาเปิดเมื่อไหร่บินทันทีอ่า
นี่ อ่านี่นะนี่นะครับเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีความสุขมากนะครับ
อ่า
แต่ต้องไปที่ต่างประเทศนะ
ต้องในประเทศไม่ได้นะ
อ่าหรือเขตเขตแดนก็ได้
อ๋อฮะ
นี่นะครับเพราะว่าเป็นราศีอะไรเป็นราศีสุภาราศีต่างประเทศนั่นเอง
ครับ
นะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวเอ่อเรื่องเกี่ยวกับการเงินความรักตรงนี้
ไม่มีปัญหา
นะดีมากนะครับว่าถอยกลับมาถอยกลับมาให้คุณกับเจ้าชะตาเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับความรักกับการเงินเนี่ย
ครับ
ดาวมาถอยหลังมาให้คุณกับเรา
ใช่เพราะถ้าอยู่ตรงนี้แย่เลยเนาะอ๋ออยู่ตรงนี้ลำบากเลย
นะ อ่านะเออเออมัน มันข่มขืน
ไม่ยอมขึ้นเลยนะลงมาอยู่ตลอดหนึ่งเดือนเต็มๆนะฮะ
อ่า นะครับ
นะครับ
สภาวะที่เป็นอยู่อย่างนี้
ครับ
เวลา อ่า เวลาวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ครับ
ดาวพระศุกร์ตัวนี้ยกเข้าราศีมังกร
เอาละ
ดาวการเงินความรักยกเข้านี้
วันที่ยี่สิบเอ็ด
เป็นไงเวลามาอยู่ตรงนี้
ขมขื่นเลย
มันก็เกิดสภาวะขมขื่นผะอืดผะอม
ครับ
คือคุณเนี่ยมันก็หนังก็มีหลายตอน
อ่า
นะ มันก็มันก็มีหลายบทบาทตอนนี้มันก็มีความของคือตอนนี้ก็สนุกสนานตอนนี้ก็อร่อย
สุขบ้างทุกข์บ้างอ่า
แต่ คุณว่าคุณก็ต้องทำเป็นตอนๆไป
ครับ
นะครับคุณต้องเป็นตอนๆอย่างนี้ไปนะครับ
แต่พอยี่สิบหกก็ขึ้นไปช่วยกันนะอาจารย์ยี่สิบหกก็ขึ้นมาช่วยกัน้อ่า
ไอ้ ไอ อ่า เมื่อกี้มันไอ้เมื่อกี้มันไอ้มัน
ยี่สิบเอ็ด
เมื่อกี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ไอ้วันที่ต้องอะไรก่อนยี่สิบหกก่อน
ยี่สิบเอ็ดก่อน ยี่สิบเอ็ดเนี่ยดาวดาวศุกร์ย้ายใช่ไหม
ดาวศุกร์ นะดาวศุกร์นี่ย้าย ดาวศุกร์ย้ายเข้ากองที่ยี่สิบเจ็ดนะ
เอายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ดังนั้นอังคารไปอยู่ก่อนแล้วก็ดาวศุกร์ก็ตามขึ้นไปช่วย
อ่านะครับตัวเองไปก่อนแล้วก็การเงินตามไป
โอ้อย่างนี้ก็ถือว่า
แต่แสดงว่า
ไม่เสียหายนะ
แสดงว่าอะไรรู้ไหมแสดงว่าเจ้าชะตานี่มีความโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับความรักนะกับคนรักป่ะเพราะ
อ่า ใช่คนรักเกื้อกูลดีมาก
ดีมากตามไปตลอด
ครับ ฮะ
นะเป็นเป็นเป็นเกาะเกาะติดกันอย่างกับตังเมว่างั้นนะครับติดกันกับตังเมนะครับอันนี้ครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมานานนะครับ
อ่า ครับ
นี่ตามตลอด เรื่องคนรักดีมากไหม
ดีมาก
ดีมากนะครับอันนี้ครับ
ดีมากนะการเงินก็ดีมากนะครับไป
การเงินก็ดีมากนะครับ
ไปคอยอุดหนุนนะแม้ว่าเกิดช่วงที่เลวร้ายอะไร
ครับ ครับ
การเงินก็จะเข้าไปประคับประคองให้
ครับนะการเงินความรักดีมากนะฮะ
นะครับ ครับผม
แล้วก็
การงานก็บอกไปแล้วนะอยู่ในเดือนดับ
ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ย
ครับ
ดาวการงานเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ย
ครับเสิร์ช
ไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมกราคมเนี่ยถึงวันที่อะไรสิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ย มันเข้าอยู่ตรงนี้
อ๋อมาเล็งกันเอง
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ในเรือนอะไรมันอยู่ในเรือนที่สี่เรือนพันธุ
พันธุ ครับ
เวลาอยู่ในเรือนพันธุจะต้องตรงข้ามมองไปที่ไหนเนี่ย
มองไปที่ตัวของผัดเกาะ
มองมองไปที่ตัวเองของดาวเสาร์ก็คือมองไปที่บ้านของเรือนไอ้กัมมะ
ครับ ครับ
ก็ตัวเองก็มาดู มาส่องดูมาอะไรดูไอ้มันต้องจัดระเบียบยังไงวะ
อืม
มันต้องยังไงยังไงมันต้องอย่างนี้จึงจะถูกต้องอย่างนี้มันถึงจะต้องผ่าตัดหรืออะไรอะไรต่างๆตัวนี้
เป็นช่วงเวลาแห่งการปรับปรุง
กับปรับปรุงแต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องมีอะไรพระเสาร์ตัวนี้เป็นประ คุณต้องพยายามที่จะต้องรับ ฟังหรือว่าเสนอแนะจากคนที่เล็กกว่าไอ้ประตัวนี้มันอ่อนกว่าคนที่อ่อนกว่าอะไรก็
อ๋อมัน ต้องเอาต้องฟังคนเขาเรียกว่าต้อง ฟังลูกน้อง
อ่า
อ่าอย่าเชื่อมั่นตัวเองมากครับ
อ่า อย่างนี้นะฮะอันนี้เรื่องเกี่ยวกับการงานตัวนี้
ฮะ ครับ
ไอ้ดาวการงานตัวนี้
ครับ
หลังจากสิบแปดกุมภาพันธ์ไปแล้ว
ครับ
นะฮะสิบแปดกลางเดือนไปแล้วนี่ดาวการงานพระเสาร์ตัวนี้จะยกเข้านี้
อ่าลงมาอยู่ที่ราศีสิงห์นะฮะครับ
ยกเข้านี้ อยู่ในภพปุตตะ
ครับ
ดีกว่าอยู่ตรงนี้
ทำงาน ดีกว่าสิเพราะเป็นไม่ไม่ไม่เป็นป่าแล้วนี่อ่า
แล้วก็ไปอยู่ในไอตัวเองเป็นธาตุไฟไปอยู่เรือนธาตุไฟก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนธาตุธาตุธาตุเดียวกันก็จะส่งเสริมกันสนับสนุนกันเกื้อกูลกัน
อ๋อ ได้งานใหม่ๆ
นะก็ไปอยู่ในภพปุตตะ
อ่า ครับ
ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆได้อะไรได้
ครับ
แล้วก็ดาวการงานตัวนี้ หลังจากวันที่
เพนด้วยนะอาจารย์มันเพนด้วย
ไม่ใช่หลังจากวันที่ เก้ากุมภาพันธ์พระราหูตัวนี้ยกไว้พระราหูยกเข้านี่ยกเข้ามังกรนี่
ยกเข้ามังกรอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่นี่ตอนนี้ยกเข้ามังกรอ่า
นะฮะ อ่าอย่างเงี้ย มันอยู่ในเรือนอะไร การงานป่ะ
การงานพอดี
แสดงว่างานเนี่ยเป็นงานเป็นไงเนี่ยงานมหาจักรงานยิ่งใหญ่ไหม
ยิ่งใหญ่มาก
งานที่ยิ่งใหญ่มากนี่
แล้วเจอกันด้วยนะแล้วเจอกันอย่างนี้ด้วยนะอ๋อ
อ่ะนี่ ถูกต้องครับ เป็นงานที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิต
งานที่ใหญ่มากของชีวิตของคนราศี
อ่านะฮะงานครั้งหนึ่ง
ราศีเมษนะครับอ่า
อ่านะฮะอันนี้
ครับ
อ่าแล้วเกี่ยวกับการงานความรัก แล้วก็
ครบแล้ว
แล้วก็เอ่อมีไอ้มันไอ้มีจันเพนไอ้ที่เรือนปุตตะมา
มีจันทร์เป็นที่เรียนปุตตะ
มีจันเพนที่เรือนปุตตะ
แต่ว่างานใหม่ๆนี้จะสุขส่งสกะส่งผลดี
อ่า เรือนจันเรือนเพนในเรือนปุตตะเนี่ยมันอยู่เรือนปุตตะมันไปถึงเรือนของใครเนี่ย
เรือน
เรือนของลูก
ครับ
เรือนของไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่
ครับ
บางคนไม่มีลูกก็มีโอกาสมีลูกได้ไหม
มีโอกาสได้ลูก
มีโอกาสได้ลูกเพราะลูกเป็นลาภะมาเนี่ย
ครับ เป็นเผาตรงกันเลย
ถ้าได้ลูกนี่ไปเป็นไงเนี่ย
เกื้อกูลกัน
ได้ลูกก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน
อ่า
นี่โรงเรียนเลยเรียบร้อยเลยเพราะมันลบเพราะเพราะมันไปอยู่ในภพลาภะอยู่กับพระรหัสด้วย
ครับ ครับ
เรื่องลูกนี่ให้คุณไหม
ให้คุณมาก
เรื่องลูกเรื่องความรักนี่ให้คุณมากนี่นะครับเรื่องลูกเรื่องความรักนะฮะเพราะนั้นนี่ใครก็ตามที่ยังไม่มีลูกก็
นะ
ไปจัดการให้เรียบร้อย
เออนะไม่ต้องให้บอกนะคิดว่าทำเป็นเป็น
นะฮะ อ่า อ่า <laughs> เออ นะอ่ะ
นะฮะอ้าวครบแล้วนะครบถ้วนกับคนราศีเมษนะครับก็
อ้าวราศีเมษ
ก็ยินดียินดีกับคนราศีเมษพอใจเนี่ยคุณ
พอใจไหมพอใจไหม